สนทนากับพระเจ้า เล่ม 4 หน้า 136 ถึงหน้า 142 ตอนที่ 28 ผมพบว่าตัวเองต้องการยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ของกระบวนการนี้ที่พระองค์เพิ่งอธิบายให้ผมฟังนั้น มันต้องใช้เวลาและพื้นที่ในการดำเนินการ และพระองค์เอาแต่พูดว่ามันไม่มีอะไรตามเวลาและพื้นที่ว่าง ผมกำลังปรับความเข้าใจอยู่กับมันนะครับเนี่ย ฉันเห็นว่าเธอต้องการเข้าสู่จักรวาลวิทยาของสิ่งมีชีวิตอย่างลึกซึ้งจริงๆ ขอโทษครับ มันเป็นอย่างที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ ผมเดาว่าผมไม่สามารถเข้าใจหรือยอมรับในสิ่งใดได้ เว้นแต่ผมจะเข้าใจยอมรับมันทั้งหมด ไม่เป็นไรหรอก ดีแล้ว สงสัยต่อไป เธอกำลังทำในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องของพวกเธอหลายคน นี่เป็นเรื่องของการปลุกเผ่าพันธุ์ แม้ว่าฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับเธอไปมากแล้ว แต่บางคนอาจจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก และคนอื่นๆเช่นกัน เธออาจเก็บไว้ในที่ที่ลึกที่สุดของพวกเขา และลืมสิ่งที่ฉันเคยพูดไว้กับเธอก่อนหน้านี้ อย่างน้อยก็มาสรุปกันในตอนนี้ และหากเธอต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม เธอสามารถกลับไปอ่านบทสนทนาก่อนหน้านี้ และอ่านซ้ำได้ โอเคครับ เพราะสิ่งที่ผมได้รับตอนนี้ก็คือกระบวนการที่มนุษย์ และสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงในมิติอื่น วิวัฒนาการมีประสบการณ์กับตนเองในระดับที่สูงและสูงขึ้น ซึ่งดูเหมือนจะต้องใช้เวลา ใช่ครับ ผมต้องการทราบ ทบทวนเรื่องนี้ และผมคิดว่ามันจะช่วยผมได้ในทางปฏิบัติ ในการดำรงชีวิตของผมด้วย ใช่ มันสามารถช่วยได้ พระองค์กำลังบอกว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ก็อาศัยอยู่ในสิ่งที่พระองค์อธิบายไว้ว่าเป็นภาพลวงตาของกาลเวลาอย่างนั้นครับ แน่นอนว่าใช่ แต่ความแตกต่างคือพวกเขารู้ว่ามันเป็นภาพลวงตา ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่ภาพลวงตาเป็นช่วงๆ ตามที่ฉันได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เล็กน้อย ภาพลวงตาอนุญาตให้พวกเขาสามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ นี่มันคือจุดเริ่มต้นที่ผมจะผ่านมันไปได้เล็กน้อย ผมกำลังเริ่มจะไปจากที่นี่ คือผมหมายความว่า ผมกำลังรู้สึกว่าคนอย่างผมคงไม่เข้าใจในสิ่งนี้ได้หรอกนะ ถ้าอย่างนั้น ลองใช้ตัวอย่างที่ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากบ่อน้ำลึกได้แล้วกัน ลองนึกถึงดีวีดีภาพยนตร์เรื่องโปรดของเธอสิ เรื่องราวทั้งหมดมีอยู่บนแผ่นดิสก์ใช่หรือไม่ ใช่ครับ แต่เธอไม่ได้ดูมันทั้งหมดในคราวเดียว เธอโฟกัสเลเซอร์ไปที่รับข้อมูลทีละบิต จากนั้นก็ถัดไปและถัดไป ทำให้ดูเหมือนว่าข้อมูลมีอยู่จริงตามลำดับ แม้ว่าเธอจะรู้ดีก็ตาม เธอรู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ทุกอย่างอยู่ที่นั่นตลอดเวลา ตอนนี้ถ้ามนุษย์ในฐานะทารกในชุมชนจักรวาลสามารถแก้โจทย์ได้ว่าจะทำสิ่งนั้นได้ยังไง แล้วเธอคิดว่าสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงสามารถทำอะไรกับข้อมูลแผ่นดิสก์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่าจักรวาลได้บ้างล่ะ พระองค์เคยให้ภาพประกอบนี้กับผมมาก่อน และผมก็ลืมไปแล้ว ขอบคุณที่นำกลับมาให้ผมได้ตระหนักรู้อีกครั้งนะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าผมโผล่มาอยู่เหนือน้ำแล้วล่ะเนี่ย ดี เธอเริ่มเข้าใจภาพลวงตาแล้ว แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเวลาและพื้นที่เป็นเรื่องลวงตาด้วย และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงจินตนาการว่ามันถูกจำกัดโดยพวกมัน และต้องปฏิบัติตามกฎของเวลาและพื้นที่ มันเป็นเหมือนอะไรในชีวิตจริงเมื่อเธอรู้กฎ เธอก็สามารถฝ่าฝืนมันได้ หรือเธอสามารถใช้มันเพื่อสร้างผลกระทบอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ นี่คือสิ่งที่ฉันทำในระดับที่ยิ่งใหญ่ แน่นอน และนี่คือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทำเหมือนพระเจ้าเช่นกัน พระองค์แนะนำอย่างจริงจังว่าเราเพิกเฉยต่อกฎแห่งเวลาและพื้นที่หรือครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการแนะนำให้คนที่หลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่ เดินไปข้างหน้าและกระโดดออกจากเครื่องบินโดยไม่ใช้ร่มชูชีพ เพราะเขาสามารถเพิกเฉยต่อกฎแห่งแรงโน้มถ่วงและบินได้หรอกหรือครับนี่ ฉันไม่ได้แนะนำให้เธอเพิกเฉยต่อกฎจักรวาลใดๆ ตามที่เธอเข้าใจนะ ฉันกำลังแนะนำให้เธอให้มัน เราจะใช้มันยังไงกันล่ะครับ แล้วคนทั่วไปจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นภาพลวงตาเรา มันดูเหมือนจริงมากสำหรับเรา พวกเขาควรจะรู้ว่านั่นคือภาพลวงตา นั่นคือจุดรวมของพวกเขา สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างสนาม A contextual field ซึ่งเธอสามารถแสดงออกและมีประสบการณ์ถึงตัวตนของเธอ ในระดับสูงสุดและระดับสูงสุดในขั้นต่อไป และถัดไปตลอดชีวิตของเธอ และทุกชีวิตของเธอได้ ผมมีสองคำถามครับ แล้วเราจะใช้ภาพลวงตาเหล่านี้ได้ยังไง ขอโทษนะครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่านั่นน่ะคือภาพลวงตาเรา โดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบการเปรียบเทียบแบบ DVD แต่มีวิธีไหนบ้างครับที่สามารถพิสูจน์ได้เลยนะครับ เธอใช้ภาพลวงตาได้ดีที่สุดโดยการทำความเข้าใจ และตระหนักรู้ว่าเวลาและพื้นที่ไม่ใช่สิ่งที่พวกมันเป็น และเธอสามารถตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้ได้หลายวิธีเพื่อสร้างประสบการณ์ที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น เธอเคยสังเกตไหมว่า เวลาผ่านไปในขณะที่เธอรู้สึกสนุกสนาน ในทางกลับกันเธอเคยสังเกตไหมว่า 3 สัปดาห์อาจดูเหมือน 3 เดือนในขณะที่เธอกำลังรอคอยสิ่งที่พิเศษสิ่งสำคัญอยู่ ใช่ครับ และผมสังเกตด้วยว่าไม่มีอะไรทำให้ผมทำงานได้มีประสิทธิผลมากไปกว่า นาทีสุดท้าย ถูกต้อง ถ้าสามารถทำสำเร็จภายใน 4 ชั่วโมง เธอสามารถทำสำเร็จได้ภายใน 4 ชั่วโมง มากกว่าปกติที่ต้องทำใน 2 วัน เมื่อเป็น 4 ชั่วโมงสุดท้ายที่เธอมี ต่อไปนี้คือความเข้าใจที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เธอสามารถทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้มากขึ้นในการอนุรักษ์ทรัพยากรโลก ปกป้องสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงมนุษย์บนโลกใบนี้ และพบกับการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวของเธอเอง ใน 10 วันข้างหน้า มากกว่าที่เธอทำเป็นร้อยก่อนหน้านี้ และในอีก 10 ปีข้างหน้า กว่าที่เธอเคยทำในศตวรรษที่แล้ว ถ้าเธอเลือกที่จะทำ ขั้นตอนแรก ในการทำให้เป็นไปได้คือ การยอมรับว่าเวลาและภาพลวงตา และอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกจำกัดหรือท้อแท้ โดยเวลาเพียงเล็กน้อยที่ดูเหมือนว่าเธอมี เธอปล่อยให้ตัวเองไม่แยแสเพราะเธอคิดว่ามีเวลามากแค่ไหน ปล่อยให้การประเมินความสามารถของเธอ และการตั้งเป้าหมายของเธอไม่เกี่ยวข้องกับเวลา ปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดเทียมเหล่านั้นซะ เธอสามารถทำได้จริงๆ ตามคำพูดเดิมๆของเธอ เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ ในสิ่งที่เธอได้เลื่อนออกไปจนถึงพรุ่งนี้ สำหรับการพิสูจน์ในแง่ของฟิสิกส์ ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบกับ DVD เวลานั้นอย่างที่เธอเข้าใจมันคือ ภาพลวงตา เธอรู้ตัวดีใช่ไหม ว่าถ้าเธอต้องนั่งยานอวกาศและเดินทางไกลจากโลก เร็วพอ และถ้าเธอสามารถหันมองย้อนกลับไปที่โลกได้ และจ้องมองพี่ชายเธอ เธอจะไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ของเขา แต่ในอดีตของเขา ใช่ไหม จากนั้นผมก็สามารถเห็นตัวเองกำลังบินขึ้นได้ ถูกต้อง หากเธอสามารถเดินไกลได้เร็วพอ เธอสามารถย้อนกลับไปดูอดีตของตัวเองได้ นั่นหมายความว่า จะมีผมอยู่สองแห่งในเวลาเดียวกัน เธอไม่เคยคุยกับตัวตนในอนาคตของเธอเลยหรือ ในทำนองเดียวกัน หากเธอเริ่มออกทางจากตำแหน่งในห้วงอวกาศลึกเมื่อมันเป็นเวลาที่แน่นอนบนโลก และหากเธอสามารถจับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ขณะที่เธอกำลังอยู่ที่นั่น สิ่งที่เธอจะเห็นในทันทีที่พี่ชายของเธอกำลังประสบกับ ตอนนี้บนโลกนี้ จะเป็นอนาคตของพี่ชายเธอ ผมไม่คิดว่าผมเคยเข้าใจเรื่องนี้มาก่อน จะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือเรื่องจริงล่ะครับเนี่ย ศึกษาผลงานของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ถามนักฟิสิกส์คนใดก็ได้ พวกเขาจะบอกว่าเธอมีการเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างการเคลื่อนที่ผ่านอวกาศและกาลเวลา นี่คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ความต่อเนื่องของพื้นที่และเวลาหรือครับ ใช่ พื้นที่และเวลาไม่ใช่สองสิ่งที่แตกต่างกัน แต่เป็นองค์ประกอบที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล เป็นสองด้านของความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว A single reality ในความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคต มีเพียงวิธีที่เธอกำลังมองหาทั้งหมดของมัน มีเพียงช่วงเวลาทองเวลาเดียวของตอนนี้ที่ได้รับประสบการณ์จากสถานที่ที่แตกต่างกันในความต่อเนื่องของพื้นที่เวลา พระองค์เคยบอกผมมาก่อนแล้วว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ และจะเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ นี่คือสิ่งที่พระองค์หมายถึง ใช่ ประสบการณ์ของเราถูกสร้างขึ้นโดยที่ของเราในพื้นที่ว่าง นี่คือสิ่งที่พระองค์กำลังบอกผมใช่ไหมครับ ใช่ แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ยังไงล่ะครับ หากทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนอนาคตของเราได้มาก แม้ว่าเราต้องการ เธอสามารถเปลี่ยนอนาคตที่เธอและทุกคนอาศัยและมีประสบการณ์อยู่ตอนนี้ได้ ไม่มีอนาคตเพียงอย่างเดียวที่มีอยู่ แต่เป็นอนาคตที่เป็นไปได้ที่เธอสามารถสร้างได้ ลองคิดว่ามันเป็นเกมหมากรุกคอมพิวเตอร์ ทุกผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของทุกการเคลื่อนไหวที่เป็นไปได้มีอยู่แล้วในแผ่นดิสก์ของโปรแกรม เธอกำลังพิจารณาว่าเกมจะดำเนินไปอย่างไร ตามการเคลื่อนไหวที่เธอทำ เธอสามารถใส่แผ่นดิสก์เดียวกันลงในคอมพิวเตอร์ได้ในวันพรุ่งนี้ และเล่นเกมตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันและโปรแกรมจะตอบสนองด้วยวิธีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สร้างอนาคตที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กับผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในเกมหมากรุกคอมพิวอนาคตที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีอยู่แล้ว และเธอกำลังตัดสินใจว่าเธอจะได้รับ ผลลัพธ์ที่ใด ผลลัพธ์ใดจากการเคลื่อนไหวที่เธอทำ ดีครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งเลย แม้ความคิดที่จำกัดของผมตอนนี้ก็สามารถเริ่มเข้าใจความเป็นจริงในรูปแบบใหม่ได้แล้ว เธอและผู้ที่จะมีชีวิตอยู่หลังจากที่เธอสามารถและจะเปลี่ยนแปลงอนาคต เธอเพียงกำลังเลือกอนาคตที่เธอเลือกตามการเคลื่อนไหวที่เธอสร้างขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกคนที่อาศัยอยู่ด้วยและหลังจากนั้นและต่อไปเรื่อยๆตามยุคสมัย เมื่อฉันบอกว่าทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้น และกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ ฉันหมายถึงทุกอย่างในความหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งรวมถึงทุกความเป็นไปได้ และทุกผลลัพธ์ที่ทุกอนาคตที่เธอสามารถจินตนาการได้ และบางส่วนที่เธอยังไม่ได้นึกคิด ถ้าอย่างนั้นอนาคตก็เป็นสิ่งที่แน่นอน เรารู้ว่ามันมีอยู่ไม่ว่าจะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่า เคลื่อนไหว